สวัสดีครับมาพบกับห้องเรียนครูติ๊กนะครับ วันนี้ห้องเรียนครูติ๊กจะขอนำเสนอนะครับการแนะนำแอปพลิเคชัน Clap to Find เพียงปรบมือนะครับ มือถือก็มา หามือถือไม่เจอวางไว้ตรงไหนจำไม่ได้ นะครับ เพียงปรบมือก็เจอแล้วนะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่ออกแบบมาสำหรับคนขี้หลงขี้ลืมนะครับ เราอาจจะลืมมือถือวางไว้จุดใดจุดหนึ่งของบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถุงผ้าหรือถุงกางเกงนะครับ หรือ ตามซอกหลืบต่างๆ ภายในบ้านนะครับ เพียงเราปรบมือมือถือก็จะมีเสียงลิงโทน แล้วก็มีแฟลชแล้วก็มีสั่นนะครับ มีสามรูปแบบให้เราเลือกใช้นะครับ ลองทดลองดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็จะมีแฟลชออกมาแล้วเห็นไหมฮะ นี่ครับ ถ้าเราอยากจะปิดก็นี่ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นแอปพลิเคชันที่เหมาะสำหรับ เพื่อนๆที่ขี้หลงขี้ลืมนะครับ อยากจะแนะนำให้โหลดเอามาทดลองใช้กันดูนะครับ กับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Clap to Find ก่อนไปพบกับ แอปพลิเคชัน Clap to Find นะครับ ฝากไว้นิดนึง ถ้าชอบก็กดแชร์ กดไลค์ ถูกใจ กดติดตามช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วไปพบกับ การแนะนำแอปพลิเคชัน Clap to Find กันเลยครับ ครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในส่วนของ อาการติดตั้งนะครับ เราก็ไปหาที่ถ้าเป็นระบบ Android นะครับ เราก็ไปหาที่ Google Play Store นะครับ เดี๋ยว หาก่อนนะครับ นี่ นี่นะครับ Google Play Store คลิกเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นในช่องค้นหาตรงนี้นะครับ เราก็ นี่ครับ เสิร์ชคำว่าปรบมือตามหามือถือก็ได้ หรือจะพิมพ์ นะครับ Clap เลยนะครับนี่ฮะ Clap to Find มาแล้วตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับโลกไอคอนจะเป็นคนปรบมือแล้วมีสีเขียวประมาณนี้นะครับ เขียวพาสเทลตรงนี้นะครับ ชื่อว่า Clap to Find นะครับ จากนั้นก็กดติดตั้งเลยครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ นะหลังจากที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เปิดเลยครับ เปิดเลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าแล้วตัวระบบก็จะถามว่าให้เราอนุญาต Clap to Find ถ่ายรูปและบันทึกวิดีโอไหมเราก็อนุญาตนะครับ แล้วก็อนุญาตให้ Clap to Find เข้าถึงไฟล์รูปภาพสื่อและไฟล์ในอุปกรณ์ไหมแล้วก็อนุญาตนะครับ ตัวสุดท้ายก็อนุญาตให้ Clap to Find บันทึกเสียงไหมอนุญาตนะครับ จากนั้นนะครับก็จะเข้าสู่ การตั้งค่านะครับ หลังจากที่เรากด Get Start ตรงนี้นะครับเขาจะให้เราปรบมือสามครั้งเพื่อ ทำให้ระบบนั้นจำลักษณะการปรบมือของเราได้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับปรบมือสามครั้ง ถ้าเรา ระบบก็จะถามว่านี่คือเสียงถูกการปรบมือที่ถูกต้องไหมถ้าเราก็กด yes นะครับ นี่ระบบก็พร้อมแล้วนะครับ นะก็กดโอเค จากนั้นนะครับเราก็มาตั้งค่านิดหน่อยตรงขีดสามขีดตรงนี้นะครับในมือถือเรานะครับ ในส่วนของ setting ตรงนี้ครับคลิกเข้าไป เราต้องการอันนี้มันจะมีเสียงเพลงออกมานะครับ และส่วน นี่ก็คือเราเปิดแฟลชไหมต้องการเปิดแฟลชก็เปิดนะครับแล้ว vibrate นี่ก็คือการสั่นนะครับเราก็ให้มันสั่นด้วยนะครับจากนั้น ลิงโทนจะดังเป็นเสียงแบบไหนก็คลิกเข้าไปดูนะฮะ สมมติผมปกติผมตั้งเป็นเสียงนี้นะครับ เป็นเสียงของผมผมก็เลือกแบบนี้นะครับก็ตกลงเป็นเสียงเรียกเข้าอยู่แล้วนะครับ อ่า volume ก็ร้อยอยู่แล้วทีนี้ sensitivity เนี่ยนะครับเราก็เพิ่มเป็นหนึ่งร้อยเลยนะครับ นี่หลังจากที่ขึ้นมา จะมี pop up ขึ้นมาถามเรานะครับให้เราเซตเป็นหนึ่งร้อยเลยนะครับจากนั้นกด save เลยนะครับเดี๋ยว save ยังไม่ยอมไปก็ปรับเป็นหนึ่งร้อย นะครับ sensitive นะฮะกด save เพียงเท่านี้นะครับก็ออกไปนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็โค้ดออกไปนะครับ ก็โค้ดออกไป ปิดออกไปนี่นะครับ สังเกตว่า ถ้า ต้องการให้ ตัวแอปพลิเคชัน Clap to Find ทำงานเนี่ยนะครับเราต้องเป็นแบบนี้อยู่นะครับเดี๋ยวให้ดูนะฮะ เราเนี่ยครับเราต้องให้มัน on อยู่นะครับ นี่นะฮะ โค้ดไปนะครับ ถ้าเรา ปิดตรงนี้นะครับเขาจะไม่ทำงานนะครับเขาจะไม่ทำงานเพราะนั้น เราต้องเปิดทิ้งไว้เงี้ยนะครับนะจากนั้นเราก็ปิดตรงนี้ออกไปเลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ นะ เนี่ยครับสังเกตไอคอนอยู่ตรงนี้นะครับจะมีจุดเขียวๆอยู่ตรงนี้นั่นหมายความว่า ตอนนี้โปรแกรมนั้นพร้อมทำงานนะครับ ทดลองทดสอบกันดูครับ และนี่ก็เป็นการแนะนำแอปพลิเคชัน Clap to Find นะครับ เพียงปรบมือมือถือก็มา หามือถือไม่เจอวางไว้ตรงไหนจำไม่ได้ เพียงปรบมือ สาม ครั้ง เราก็สามารถจะเจอมือถือเราได้แล้วนะครับ ก็เป็นแอปดีๆ อยากจะฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากไว้เช่นเคย ถ้าชอบก็กดแชร์ กดไลค์ ถูกใจกดติดตามช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ